สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 17 มกราคม 2569 17 นาฬิกาครับ แจ้ง 5 ข่าวสำคัญสำคัญให้ทางบ้านได้รับรู้รับทราบครับ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2569 ครับ รางวัลที่ 1 878972 ครับ เลขหน้า 3 ตัว รางวัลละ 4,000 บาท 299 และ 815 ครับ เลขท้าย 3 ตัว 363 662 รางวัลละ 4,000 บาท รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 02 นะครับ รางวัลละ 2,000 บาทครับ รางวัลที่ 1 6 ล้านบาทเลยนะครับ ใครถูกหมายเลขเดียวกัน 878972 หลายฉบับก็ได้หลาย 6 ล้าน ยินดีด้วยกับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ ส่วนสลาก 3 ตัวเลข 3 ตัวของรัฐบาลขายนะครับ ที่มีขายตามร้านค้าที่อยู่ในอำเภอต่างๆ หรือซื้อผ่านแอปเป๋าตังก็ได้นะครับ 3 ตัวตรงครับ 972 ใครซื้อตัวนี้ 20 บาทนะครับ จะได้ 2,360 บาท ใครซื้อตัวเดียวกันนี่แหละ 972 ในมูลค่า 20 บาทนะครับ ซื้อผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ถ้าซื้อหลาย 20 บาท ซื้อ 972 หลายครั้งก็ได้รางวัล 2,360 บาทหลายครั้งนะครับ ในขณะเดียวกันคนที่ซื้อ 972 นะครับ ก็จะได้รางวัลเหล่านี้ด้วยนะครับ ได้รางวัลเลขสลับก็คืออ๋อขออภัยครับ คนที่ไม่ได้ซื้อ 972 นะครับ แต่ซื้อเลขสลับนะครับ ก็คือซื้อ 279 ซื้อ 297 ซื้อ 729 ซื้อ 792 ซื้อ 927 ก็จะได้รางวัลเช่นเดียวกันนะครับ แม้ไม่ถูก 3 ตัวตรงๆ 972 แต่ซื้อตัวอื่นก็คือซื้อสลับกันก็คือซื้อ 279 ซื้อ 297 729 792 927 ถ้าใครซื้อสลับแบบนี้นะครับ ซื้อ 20 บาทจะได้ 439 บาท ถ้าซื้อหลายครั้งก็ได้ 439 บาทหลายครั้งนะครับ ในการซื้อสลับนะครับ ก็อันนี้เขาเรียกรางวัลเลข N3 ที่รัฐบาลขายนะครับ ซื้อได้ผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ส่วนใครซื้อเลขท้ายเป็น 02 ก็คือเวลาเราซื้อ 3 ตัวเนี่ยซื้อหลักร้อยเป็นอะไรก็ได้ แต่ตัวท้ายเป็น 02 จะได้รางวัลละ 690 บาทต่อ 20 บาทในการซื้อนะครับ ใครซื้อเลขท้ายเลขหน้าอาจจะเป็นตัวอื่นนะครับ หลักร้อยเนี่ยแต่เลขท้าย 2 ตัวเนี่ยเป็น 02 ใครซื้อหลายฉบับ ฉบับละ 20 บาท ซื้อผ่านแอปเป๋าตังซื้อหลายครั้งก็จะได้ 690 บาทหลายครั้งนะครับ ส่วนรางวัลพิเศษแจ็คพอตนะครับ ใครซื้อ 3 ตัวตรงๆ 972 ถูก 3 ตัวตรงๆนะแต่ถูกลำดับแต่เป็นการซื้อสลากลำดับที่ 5,027 5,027 คนที่ซื้อลำดับที่ 5,027 นี่แหละจะได้แจ็คพอต 511,266 บาท 20 บาทนะครับ ใครซื้อเลขนี้เพียง 20 บาท แต่ซื้อ 972 ในลำดับที่ 5,027 นี่แหละจะเป็นผู้ที่ได้รางวัล ซื้อ 20 บาทถูกรางวัล 11,266 บาทนะครับนี่ได้แจ็คพอตนอกจากนั้นจะได้รางวัล 2,360 บาทด้วยนะครับ อันนี้ก็คือผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 69 และผลการออกสลาก N3 นะครับหรือว่าเลข 3 หลักนะครับนำมาบอกมากล่าวครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเลข 6 หลักนะครับรางวัลอื่นๆตรวจได้ที่เว็บไซต์ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ข่าวที่ 2 ครับกระทรวงมหาดไทยเห็นชอบเปลี่ยนชื่ออบต 6 แห่งและวัด 2 แห่งแก้ปัญหาชื่อซ้ำและลดความเข้าใจผิดปรับให้เหมาะสมกับอัตลักษณ์และผ่านการรับฟังความคิดเห็นจากชาวบ้านในพื้นที่แล้วนะครับอบต 6 แห่งก็มี 1 ครับอบตบ้านเชียงเปลี่ยนเป็นอบต ดูนคำอันนี้อยู่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ 2 อบตหนองหานเปลี่ยนเป็นอบตเมืองซ้ายอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ 3 อบตนาคำไฮ เปลี่ยนเป็นอบตโนนสมบูรณ์อันนี้อยู่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ต่อไปครับอบตนามะเฟือง เปลี่ยนเป็นอบตหนองศาลาอันนี้อำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ต่อไปครับอบตบางตะบูนเปลี่ยนเป็นอบตคุ้งตำหนักอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับ ต่อไปครับอบตคลองวานเปลี่ยนชื่อเป็นอบตว่ากออำเภอเมือง ประจวบคีรีขันธ์นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนชื่ออบต6แห่งนะครับต่อไปครับเปลี่ยนชื่อวัด2แห่ง จังหวัดเชียงใหม่ครับชื่อเดิมวัดบ่อหลวงเปลี่ยนเป็นวัด ป่าแม่ สนามครับแม่สนาม ต่อไปครับจังหวัดสุรินทร์ครับ วัดทุ่งสว่างเปลี่ยนชื่อเป็นวัดทุ่งสว่างหนองเรือครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่2นำมาบอกมากล่าวท่านผู้ชมทางบ้านครับ ข่าวที่3ครับ เมื่อวานนี้ศูนย์ข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนนะครับขึ้นข่าวนี้นำมาอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ กระทรวงดีนะครับเปิดตัวแพลตฟอร์ม Defense นะครับ Defense เนี่ยเป็นแอปนะครับ เพื่อป้องกัน และสกัดกั้นการแจ้งเตือนจากการโทรและการส่ง SMS หลอกลวงนะครับ แอปนี้สามารถป้องกันเบอร์อันตรายได้นะครับ สามารถ ดูเบอร์ที่ต้องสงสัยได้สามารถดูเบอร์ปลอดภัยได้นะครับสามารถดาวน์โหลดแอป Defense ได้ที่ถ้าใครใช้โทรศัพท์ระบบ iOS ก็ ดาวน์โหลดแอปได้ที่ App Store นะครับ ดาวน์โหลดและติดตั้งในเครื่องโทรศัพท์ของท่านนะครับ ใครใช้โทรศัพท์ระบบ Android ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play นะครับ รายละเอียดอื่นๆสามารถสอบถามได้ที่ข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชน 1111 ครับ หรือจะสอบถามได้จาก GCC หมายเลข ใช่ครับหมายเลข1111อันเดียวกันครับ เอาละครับ ใครที่อยากจะมีแอปนี้ไว้ในโทรศัพท์ของท่าน เพื่อสกัดกั้นและ แจ้งเตือนจากการโทรและการส่ง SMS หลอกลวงต่างๆนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งในเครื่องโทรศัพท์ของท่านได้นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้จาก1441ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่3นำมาบอกมากล่าวกันวันนี้ครับ ต่อไปครับข้อแตกต่างระหว่าง เงินทุนเสมอภาคกับเงินทุนปัจจัยพื้นฐานนะครับเงินช่วยนักเรียนยากจนนี่มีข้อแตกต่างกันนะครับ ฟังครับ ซึ่งขณะนี้เขากำลังจ่ายกันอยู่นะครับ โรงเรียนในประเทศไทยเนี่ยกำลังจ่ายเงินช่วยนักเรียนยากจนนี่มี2ทุน ทุนเสมอภาคเนี่ยเป็นทุนจากกองทุนกสศนะครับหรือว่ากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ ส่วนทุนปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเป็นทุนจากสพฐนะครับ ทุนปัจจัยพื้นฐานนี่ แตกต่างกันตรงนี้ครับเอาทุนปัจจัยพื้นฐานก่อนนะครับทุนปัจจัยพื้นฐานเนี่ยชั้นอนุบาลไม่ได้ครับ แต่จะได้ป.1 เทอมละ500ม.1 ถึงม.3 ขยายโอกาสเทอมละ 1,500 นะครับ ซึ่งวิธีจ่ายเงินทุนปัจจัยพื้นฐานนี้นะครับ จ่ายได้2รูปแบบรูปแบบที่1โรงเรียนบริหารจัดการให้เลยเอาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนซื้อชุดกีฬาซื้อชุดนักเรียนให้เลยก็ได้นะครับไม่จ่ายเป็นเงินอันนี้โรงเรียนสามารถบริหารจัดการได้นะครับวิธีที่1วิธีที่2โรงเรียนสามารถจ่ายเป็นเงินให้กับนักเรียนหรือผู้ปกครองก็ได้นะครับ นัดไปรับเงินสดที่โรงเรียนเลยก็ได้อันนี้เป็นทุนปัจจัยพื้นฐานนะครับ ทุนปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเขาเรียกว่าเงินทุนช่วยนักเรียนยากจนนะครับไม่ได้ได้ทุกคนได้เฉพาะนักเรียนที่เข้าเกณฑ์ยากจนนะครับโดยครูจะไปสำรวจ ครอบครัวแต่ละครอบครัวเมื่อเปิดเทอมนี่ เมื่อเปิดเทอมขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับ เปิดเทอมใหม่ปีการศึกษาแต่ละปีการศึกษาเนี่ยครูจะไปเยี่ยมญาติบ้านและเปิดเทอม ข้อมูลหลักๆที่จะทำให้ใครได้รับเงินทุนปัจจัยพื้นฐานก็คือ รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อครัวเรือนนะครับ ต่ำกว่า 3,000 บาทต่อเดือน คือต่ำกว่าเส้นความยากจนนั่นแหละรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อเดือนเนี่ยในครอบครัวนั้นต่ำกว่า 3,000 บาทต่อคนต่อเดือนนี่ก็จะมีสิทธิ์ได้ทุนปัจจัยพื้นฐานนะครับอันนี้เขาเรียกว่าทุนปัจจัยพื้นฐานทุนปัจจัยพื้นฐานนี่เขาเรียกว่าเงินช่วยนักเรียนยากจนจากสพฐ นะครับ เอาละครับ ทุนปัจจัยพื้นฐานขณะนี้มีหลายโรงเรียนจ่ายไปแล้วในเดือนมกราคม69หลายโรงเรียนที่ยังไม่จ่ายทุนนี้ให้กับผู้ปกครองหรือนักเรียนก็รอฟังข่าวจากโรงเรียนของท่านนะครับโรงเรียนจะมีการนัดจ่ายภายในเดือนมกราคมนี่แหละก็ไปรับที่โรงเรียนตามที่โรงเรียนนัดหมายนะครับ นำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะครับในกรณีผู้ปกครองไปรับแทน ในกรณีนักเรียนรับเองก็น่าจะมีบัตรประชาชนเป็นหลักฐานด้วยอันนี้ทุนปัจจัยพื้นฐานนะครับ ข้อแตกต่างก็คืออนุบาลไม่ได้นะครับ แล้วก็จำนวนเงินน้อยกว่าทุนเสมอภาคนะครับต่อไปครับ ทุนเสมอภาคมาดูครับทุนเสมอภาคเนี่ยจากกสศครับ เป็นเงินช่วยนักเรียนยากจนพิเศษนะครับอนุบาลได้ครับ 2,000 บาทครับป.1 ถึงป.6 1,920 บาทม.1 ถึงม.3 1,920 บาทอันนี้กำลังจ่ายเหมือนกัน ทุกโรงเรียนกำลังนัดผู้ปกครองไปรับ ก็ไปรับเป็นเงินสดที่โรงเรียนนะครับ เขาจะจ่ายในเดือนมกราคม 69นี่แหละ ก็อาจจะมีบางโรงเรียนจ่ายช้า ถ้ามีโรงเรียนไหนจ่ายช้าก็ไม่เกิน 9 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับจ่ายเป็นเงินสดนะครับส่วนการโอนเข้าบัญชีให้กับนักเรียนหรือผู้ปกครองในกรณีนักเรียนหรือผู้ปกครองแจ้งช่องทางการรับเงินโอนนะครับเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยเขามีการโอนแล้วนะครับในช่วงวันที่ 14 ถึง 19 มกราคม 2569 นะครับกลุ่มที่ได้รับการโอนเข้าบัญชีจะโอนในช่วง 14 ถึง 19 มกราคม 69 นะครับทุนเสมอภาค กลุ่มที่รับเป็นเงินสด โรงเรียนกำลังนัดไปรับที่โรงเรียนรอฟังข่าวจากโรงเรียนนะครับซึ่งทุนเสมอภาคนี้ แตกต่างจากทุนปัจจัยพื้นฐานก็คืออนุบาลก็ได้ป.1 ถึงป.6 ม.1 ถึงม.3 ได้ และเวลาจ่าย โรงเรียนจ่าย2อย่างอย่างที่1เป็นเงินโอนเข้าบัญชีอย่างที่2จ่ายเป็นเงินสดนะครับก็แตกต่างกันอย่างนี้แล้วก็ทุนเสมอภาคนี่ได้ มากกว่าทุนปัจจัยพื้นฐานนะครับ ต่อไปครับข่าวที่ 5 เงินช่วยผู้สูงอายุ 3,000 บาทพม.มีให้ผู้สูงอายุอันนี้มีจริงไม่ใช่ข่าวโกหกไม่ใช่ข่าวหลอกลวง นะครับเราเคยทำคลิปแจ้งผู้สูงอายุไปแล้วว่ามีเงินช่วยผู้สูงอายุ 3,000 บาทนะครับแต่มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าเป็นข่าวปลอมมันไม่ปลอมหรอกครับสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์1300ครับอันนี้เป็นเบอร์พม.นะครับเบอร์สายด่วนพม.1300 สามารถสอบถามได้นะครับแหล่งอ้างอิงนะครับ เงินช่วยผู้สูงอายุนี่พม.กระทรวงพม.นี่มีให้จริงแต่ว่าไม่ได้ได้ทุกคน คนที่จะได้ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ด้วยจะได้เป็นบางคนเท่านั้น และถ้าอยากจะได้จะต้องขอไปครับติดต่อที่พม.จังหวัดขอนะเมื่อขอไปที่พม.จังหวัดแล้วพม.เขาจะส่งเจ้าหน้าที่ลงเยี่ยมบ้านเมื่อเยี่ยมบ้านแล้วได้ข้อมูลแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมกรรมการ กรรมการจะพิจารณาตัดสินว่าได้ไม่ได้ คนที่ได้ก็จะมีการโอนเงินให้ก็ว่ากันไปนะครับคนที่ไม่ได้ก็จะมีการแจ้งผลให้ทราบประมาณนี้นะครับซึ่งเงิน 3,000 ผู้สูงอายุต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ก็คือผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะยากลำบากนะครับ เป็นผู้สูงอายุยากจนไม่มีคนดูแลอะไรประมาณนี้ถูกทารุณกรรมเป็นผู้สูงอายุที่ถูกเอาเปรียบเป็นผู้สูงอายุที่ถูกนำไปทำเอาผลประโยชน์ในด้านต่างๆคือเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในความยากลำบากนั่นแหละเป็นไม่มีคนดูแลด้วย นะเป็นผู้สูงอายุยากจนก็พูดง่ายๆว่าผู้ที่จะได้ 3,000 บาทก็คือ ชื่อโครงการของเขาเขาบอกว่า เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ 3,000 บาท สำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะยากลำบากนะครับอันนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ที่พม.นะครับสายด่วนพม. 1300 หรือ 1300 ถูกแล้วครับ ทีนี้ กรณีอยากจะถาม ในพื้นที่ก็ได้ครับสอบถามที่อบต.หรือเทศบาลก็ได้หรือสอบถามที่พม.จังหวัดก็ได้นะครับ อบต.หรือเทศบาลเขาให้ข้อมูลได้ว่าเป็นยังไงแต่อบต.หรือเทศบาลไม่ใช่หน่วยงานจ่ายเงินนะครับหน่วยงานจ่ายเงินคือกระทรวงพม.ก็ต้องพม.จังหวัดนะครับรายละเอียดพม.จังหวัดจะชัดเจนกว่า ส่วนรายละเอียดที่อยู่อบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนาก็สามารถสอบถามจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่อบต.เทศบาลได้ในความรู้ประเภทนี้ว่าหลักเกณฑ์เป็นยังไงใครมีสิทธิ์ได้ใครมีสิทธิ์ขออะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็เรื่องเงินช่วยผู้สูงอายุ 3,000 พม.มีให้ผู้สูงอายุจริงแต่ ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และค่อนข้างที่จะ เงื่อนไขเยอะอยู่ กว่าใครจะได้นี่ ก็ยากลำบากเหมือนกันกว่าจะขอได้นะครับทั้งหมดคือ5ข่าว 17นาฬิกา 17 มกราคม 2569นำมาบอกมากล่าวท่านผู้ชมทางบ้านครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการมาชมมาฟังคลิปนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ